Holy fuck
มันอยู่ตรงนี้เออเฮ้ยมันอยู่นะ
fuck พี่มันวิ่งมาแล้วพี่กด
เดี๋ยววิ่ง
sprint สุดแรงมันอยู่ทางซ้ายพี่วิ่งไปสิ ไปเร็วไปเร็วทางไหนเนี่ยไปซ้ายไปขวาไปขวา
ต้องหามาแล้ว
แล้วผมจะไปไงอะ
ตายต้องตาย
ไม่เอาเดี๋ยวก็พบป่าเจอหน้าไปแล้วไม่อยากพบญาติ
แล้ววิ่งหนี
เดี๋ยวผมไปหาไหม
อาจจะไปยืนอีกทีแล้วมันก็จับขาแล้วก็ได้นะไปยืนบนหัวพิเศษอะ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
ตัวนี้แหละ พี่ตายแล้วโอ้ my gosh
สับไปรับนกพีกันไหม สับเลยไหม
ไป โคตรเหนื่อยเลย chapter เดียววัน
ฮะ
อย่าบอกนะว่ามันรอดีดพินใส่อ่ะ
นะ ตัวเบลเลอร์เลย
โอ้โหโคตรใหญ่อ่ะ
โอเคหลังจากเมื่อกี้โปรแกรมค้างไปนานมากโอ้ยพี่กายนะโอ้โหหน้าพี่น่ากลัวกว่าผีจริง
<laughs> ผมบอกแล้ว
คือภาพมันแตกๆด้วยนะ แล้วเราก็แบบเขาเล่นกันเนี่ยแล้วเราก็ไม่ได้แบบไม่ได้วิ่งฝ่าดงพงไพรเลยอ่ะแล้วเราก็ว้ามาอีกทีหนึ่งเลย
ใช่
โอเคแต่ว่าได้ยิน
อัน
sound background ที่โหยหวนอีกแล้ว
ชิบหายหลงอ้าวโอเค
ไปต่อไปต่อ
ไปไปไป
ซึ่งตอนนี้สมาชิกก็เหลือกันสามคนผู้นำก็ยังเป็นคนเดิมใช่ไหมครับ
ใครใคร
ผู้นำก็ยังเป็นพี่กายดิ
อายุ
อีกอีกคนนึงเนี่ยโดนผีคาบไปกินแล้วครับ
ใช่ very good
ไอ้เหี้ยกู กรีดจนเจ็บคอแล้วเนี่ย
mission นี้มันจะยาวนานสักเท่าไหร่กันเมื่อกี้ก็ล่อไปจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
วิ่งปลื้ดเลยเหรอ
เฮ้ย
เมื่อไหร่จะวิ่งสุดเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยจะวิ่งสุดจริงดิถ้าถ้าสมมติผีมาตอนเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไปทางมีอะไรอะ
ถ้าผีมาตอนเนี้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยผีซามูไร
ไหน
เนี่ยดิวมีดาบดิวมีสู้ดิวมีดาบไปดิไปก่อนเลย
พ่อมึง
ไม่มีเอาไปทำไมเอาดาบเก็บไว้
มีดาบอะ ดาบไม่ใช่หรอมีดาบอะ
ไม่มี
เอาเดินไปดิเดินมามา
ไป
มา
เก็บ stamina ไว้เยอะๆ
หันหลัง
ซามูไรมัน
หันหลังก็ไม่เป็นไรแล้วหันหลังก็ไม่เป็นไรแล้ว
มันชักดาบมันชักดาบ
พี่กาย
มันชักดาบแล้วมันหายตัว
ทำไมไปไหนอะ
เหี้ยรู้จักเซนิสึเปล่า
ไม่รู้เนี่ยตอนแรกมันยืนอยู่ตรงนี้อะพี่
มันอาจจะอยู่ข้างข้างๆเราก็ได้
เรามาเดินพร้อมกันเรามาเดินพร้อมกัน
ทำไมเสียงมันดังขึ้นน่ะ
Object talk to the farmer ไปคุยกับคุณ farmer
ชาวนาแล้วชาวนามันมาทำอะไรดึกๆอ่ะ
มาทางนี้มาบ้านนี้ก่อน
มาทำอะไรกลางป่า
กูจะโดนอะไรไปเนี่ย
อย่าบอกนะว่าผี
ไม่โดนไม่โดน
มันเป็นผีซามูไร
ชาวนา
มันหา ผีซามูไร
แงกแงกอาจจะเป็นซามูไรเร่ร่อนก็ได้
เดี๋ยวนะ มันปรับมุมมองให้กว้างกว่านี้ได้ไหม?
ไม่น่าได้ไม่งั้นอาจจะโกง
โอ้โฮ
เอาพี่กายหายไปไหน
ที่อยู่หน้าบ้านแล้ว
เรียบร้อยหาย
หน้าบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย
มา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 
ไหนอะ
ไหนอะ
นี่ไงอยู่นี่หันหลังมา
อ๋อเห็นแล้ว
<laughs> หมุนกันไปหมุนกันมา
<laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนอ๋อ <chuckles> ตัวพี่มันสีดำอะมองไม่ชัดเลย
ปั๊มเตอร์อยู่ไหนวะ
ทำไมบรรยากาศอยู่ดีก็เงียบเมื่อกี้ยังมีเพลง
เงียบ ๆ แบบเนี้ยดีแล้วผมว่า
อะไรครับเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
อะไร
เปล่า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 
อย่าเฮ้ยดิอย่าเฮ้ยดิ
เฮ้ยเธอทำอะไรมาน่ะ
อันนี้มันบ้านเมื่อกี้นี่
ไปดูข้างบนบ้านกัน มันบ้านเฮ้ยเจอกุญแจเจอกุญแจข้างบน
โอ้กุญแจอะไร
เฮ้ยนี่ไง Farmer
ไหน
นี่ไง Farmer
ไหน
ไหนอะ farmer
ไหนชาวนา
นี่ ๆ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  ตามมา ตามมาพี่ไก่ ข้างหน้านี่ไง
ไหนอะ
เฮ้ยชาวนา I haven't seen you around before
ไม่ฉันไม่เคยเห็นพวก
ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะ
ไม่เคยเจอ
เออ
อือ
คุณมาก่อนในย่านนี้
คลิกคลิก to continue อะคลิกปุ๊บ well ดีงั้นระวังตัว
Please be careful
ระวังตัว พี่ของฉัน
แถวๆนี้พี่ฉัน
อะไรอะ
พี่ฉันไป
Went into the city ให้
อ๋อพี่ฉันเข้าเมือง
เข้าเข้าไปในเมืองแล้วเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย
ไปเข้าเมือง แต่ไม่ได้กลับมาเออ
ใช่
แล้ว
ฉัน
I don't
ก็ I don't
ไม่รู้ใน
know how much
know
นี้
longer
ไม่รู้ว่านานเท่าไรแล้ว
I will stay here ว่าฉันอยู่ที่เนี่ยอืม
ที่ แต่ที่ฉันอยู่ที่นี่นานเท่าไรแล้ว อ่า อะไรวะ
She probably already watching us as I speak.
She's คืออะไรวะ
ถ้าคุณเห็นผู้หญิงเล่นใบใบวุคืออะไรวะ It already too late มันมันก็สายเกินไปแล้วโอ้ชิบหายแล้วมันมีมันมีผีเล่นผีเล่นอะไรสักอย่างอยู่อะ
เอง แสดงว่าผี
ผีเล่นมันเป็นเครื่องดนตรีป่ะบิวไบวู
เออ
เออ เครื่องดนตรีแน่เลยผมว่า
I have something upstairs you might อ๋อฉันมีบางอย่างอยู่ข้างบนอ๋อกุญแจข้างบนโอเคครับขอบคุณครับ
ข้างบนบันไดเหรอโอเคโอเคขอบคุณมากชาวนา
ฉันเจอมาก่อนที่จะคุยกับนายแหละ
ขอดูหน้าหน่อยชาวนา
ชาวนา
ชาวนาดูหน้าเศร้านะ
เฮ้ยนี่ไงมีถ้ำเว้ย
ไหนไหนอ้าวพี่หาย
อยู่นี่
อยู่นี่
เอาแล้วนะไปกันเถอะไปหาไอ้ผู้หญิงเล่นใบวุนั่นกัน
เดี๋ยว ๆ ขึ้นไปบนบ้านก่อนเหรอ?
ไป โอ๊ย Explore the cave ถ้ำอะไรเนี่ย
หากุญแจเพื่อใช้
ให้หากุญแจหาอะไรอีกแล้ว
ในถ้ำเนี่ยนะ
หาหาหาไม่ใช่หากุญแจเพื่อใช้กุญแจหาหาประตูที่ใช้ที่ใช้กุญแจสิเฮ้ยมีคนตายไม่ใช่คนตายมันคือ
เดี๋ยวนี่มันคือรูปปั้นปะรูปปั้นปะ
มันก็คือคนนั่นแหละ มันคือหุ่นไล่กา
แต่มันมืดอ่ะ
เดินมา เดินมานี่สิ
ไหนอะ
นี่ไง หุ่นไลกาแน่เลย
พี่ว่ารูปปั้นเนี่ยใช่สักตัวหนึ่ง
สักตัวหนึ่งที่มันจะแบบ
ผีเหรอ?
surprise motherfucker อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดินไปด้วยกันเถอะเอาน้องพีไปก่อนแหละ
พี่วิ่งนำไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวข้างหน้าบ้านนั่นน่ะ
รูปปั้น รูปปั้น
มันอาจจะไม่ใช่ไง
ผมก็เห็นมันแล้วไง แต่ผม <chuckles> ผมก็เลยวิ่งมาดูนี่ไงว่ามันใช่ไหม
โอ้โหดูใกล้ซะขนาดนั้น
ดิวถ่ายรูปให้หน่อย
ไหนไหนไหน
ถ่ายรูปให้หน่อย
โอ้โหแล้วมันมันตั่วใหญ่มากเลยนะ
นี
พี่สูงแค่ครึ่งเดียวอะ
โอ๊ย อย่าดันสิ
ตรงนี้มีตัว
นี่
<laughs> จุดสุดยอด
<laughs>
อะไรครับเนี่ย
ไอ้ข้างในมีของขวัญข้างในมีของขวัญ
ถ่าย รูปๆถ่ายรูปหน่อยพี่ดิว ถ่ายรูปยัง?
ถ่ายแล้ววัยรุ่น
เฮ้ยดีมีมือด้วยตรงนี้มือถือเนี่ย
<laughs>
ไหนไหน
เนี่ยมือ
ขึ้นด้วยขึ้นด้วย
<chuckles> ขึ้นด้วย อา ๆ เอามา เดี๋ยวผมถ่ายให้
เดี๋ยวเดี๋ยว มันไหนไหนไหนขึ้นขึ้นขึ้นนี่
<laughs>
อะไรวะเนี่ยขึ้นมาทำอะไรเนี่ย
ตลก ถ่ายรูป
มี
ๆ Screenshot
<laughs>
ตึง ๆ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  โอเค
ไปกันเถอะ
ถ่ายรัวมากเมื่อกี้
อย่ามัวเสียเวลาเลย
แล้วนี่หัวใครนี่
เฮ้ยเดี๋ยวนี่โซอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อ้าว
ศพใครครับ
อมเสีย อมเสีย
ออกออกกันเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขัดขืน
ออกออกแล้วก็จับพี่ต๊อกล็อก
ออกกันเถอะออกกันเถอะออกไปข้างนอกกันเถอะ
<laughs>
พี่ว่าซาวมันเริ่มไม่ใช่ละ
เวอร์ว่ะพี่
ไม่ได้เปิดไว้อะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะไร
ทำไมเสียงมันดังขึ้น
อะไรไปดิ
ไม่ sound effect เมื่อกี้
ผมไม่เห็นดังเลย
มันดังขึ้นแล้วมันก็จบไป
เดินมา
มันแค่พี่คนเดียวแน่เลยว่ะ ผมไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
อะไรวะ
นี่ไงข้างหน้าเอ๊ยเหี้ย
แล้วพีเดิน
ตกใจ พ่อมึง
อย่างไวโอ้ยเหี้ยใจเต้น
เดี๋ยวทำไมมันเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ย ทำไมมันตัวสูงจังวะ เฮ้ย อยากปีนอะ อุ๊ย มองเห็นใต้กระโปรงด้วย
ฮะ
<chuckles>
โอ้โห
เฮ้ย ปีนได้เหรอ?
เอ้ยรู้จัก Resident Evil ล่าสุดป่ะไอ้ Lady Dimitrescu อ่ะ
อ่า
เห็น ๆที่ตู้
นี่แหละตัวนี้แหละ
ไปๆ
เฮ้ยไอสัตว์นึกว่าหายไป
ๆ ๆๆเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
อะ ผมว่ามันเริ่มแปลก
มันต้องมีสักตัวที่มันยืนยืนปลอมเป็นร่างไอ้พวกเนี้ย
ๆแล้วข้างหน้า
เฮ้ยมีไอ้นี้ด้วยคืออะไรวะ
งั้นเราก็สำรวจแม่งทุกตัวเลยสิ
อาจจะไปยืนอีกทีแล้วมันก็จับขาเราก็ได้นะไปยืนบนหัวมันเสร็จอะ
เฮ้ย มัน
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ไง
ตัวนี้แหละ
โอ้ย
พี่ตายแล้วโอ้ my gosh
กลับไปรับน้องพีกันไหม ป่ะ
อุ๊ย แล้วมาเกิดใหม่ โอ้โฮ คนตามผมมาหน่อย
ตรงไหนตรง
เดิน
ผมวิ่ง
ข้างหน้าข้างหน้าทำเลยปะ
เดิน เดินขวามาเรื่อยเดินขวามาเรื่อย
ผมวิ่งมาอยู่ตรงข้างหน้านี่เลย ข้างหน้าที่มันเป็นทางเขียว
เฮ้ย
ๆ เลย
เฮ้ย
ทำไมดนตรีมันดังอีกแล้ววะมันวิ่งตามเปล่าเนี่ย
อย่าอย่า มันไม่วิ่ง
ตามผมมาหน่อย ตาม ตามผมมาหน่อยสิ
มันจำสแกร์
พี่อยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่หน้าหน้าทางเข้าตรง chapter เลยอะ
ก็ลองวิ่งไปอยู่เนี่ย
ฮะน่าจะเข้าตรง chapter หมายความว่าไงหลุดเหรอ
chapter เลยอะ ไม่ มันไม่ได้หลุด ไอ้ตรงเขียวๆอะ ที่มันเป็นทางที่เจอไอ้ซามูไรอยู่อะ มันหายตัวที่ผมบอกอะ
โอ้โห
ไม่ผีนี่
ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไม่ใช่
ตอนแรกเลยอะ
ก็วิ่งเข้ามาดิ
ที่ข้อดีมันไม่มีผีไม่ใช่เหรอตอนแรก
แล้วทำไมมันถึงไปเกิดไกลขนาดนั้นอ่ะ
เอานี่ไง
นี่ไงพี่วิ่งมารับแล้วไปไปเข้าไปใหม่
อย่าห้าวไอ้น้อง
ไม่คือมันมันน่าจะยังอยู่ที่เดิมนะแล้วประเด็นคือเราจะหลบมันยังไงต้องเดินอ้อมเหรอ
งั้นไปทางซ้ายกันก่อนไหม
เดินแบบชิดริม ผมว่าก็เจอว่ะพี่
รู้เรื่องเลย รู้เรื่องเลยว่ามันปลอมตัวจริงด้วย
โอเคกูระวังละไอ้พวกตุ๊กตาไอ้หุ่นเนี่ย
เมื่อกี้พี่เดินเดินอยู่พี่มองจากไกลๆพี่เห็นเลยมันขยับไป
ไอ้ทางซ้ายซ้ายมีตุ๊กตาอยู่
กินพี่
ใช่มันขยับไม่พี่ แล้วผมถอยไม่ทันแล้วอะ
เฮ้ยเสียงอะไรเมื่อกี้เสียงหัวเราะใคร
ผมถอยแล้วแม่งเดินตามมาบีบคอเลยอะ
เชี่ยร้องไห้ด้วยสัสไม่ไหวแล้ว
คือแม่งตัวใหญ่ด้วยไงประเด็นอะ <chuckles>
แล้วมันเหลือกันสามคนเนี่ย
ไอ้ข้าวอะ
เราอยู่ไหนกันนะเฮ้ย
นี่กำลังเข้า
แล้วมันจอยเข้ามาไม่ได้จริงๆดิ
ไปดีไป
เราเริ่มใหม่เลยเปล่า
ไม่เอาต้องเล่นให้จบ เกม
เริ่มใหม่
มันเข้าไปไม่ได้
เรา
แล้วไปเริ่มตรง chapter สองใหม่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
รับด้วยมารับผมด้วย
ไม่รับไม่รับ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีตัวไหนสักตัวหนึ่งเหมือนเดิม
อันนี้บ้านอะไรอ่ะเข้าบ้านกันก่อน
ยิ่งวิ่งวิ่งเข้ามาลึกๆมันก็เสียงมันก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ย
เออ
เชี่ยพ่อ
ตัวหนังสือมันหลอกตัวหนังสือ you really thought you escape
อะไรทอด้วย เจ็บ เชื่อว่า เอ้ย you really thought yes
ติ๊งตอตอ
คืออะไร
มันเข้าไปได้ไหมเนี่ย
แกคิดว่าแกรอดงั้นเหรอ
เฮ้อฉันจะแสดงให้แกดูว่าฉันนั้นรอด
จิ๊บจอยไปนอนก่อนทุกคนนอนให้เช้าแล้วค่อยเดินต่อตอนเช้า
ใจเย็น
ไปต่อ นัมเมอร์ไม่ไหวแล้ว
ไปพร้อม
อัน
มา
กันไง
นี้
ได้เลยครับ
เดี๋ยวพี่ก็โดนเหมือนเดิมอ่ะ
นี่ไงตรงเนี้ยเต็มเลยเนี่ย
ไอ้ทางซ้ายอ่ะแน่นอนเลย ชิดขวาได้ปะชิดขวาได้ปะ
โอ้ยเฮียแล้วตัวไหนวะไอ้เวน
เฮ้ยเดี๋ยวทางขวาก็มีตัวหนึ่ง
อุ้ย นี่ไงของจริง
เอ้ยมันเดินกลับไปแล้วมันเดินกลับไปแล้วมันเดินกลับไปแล้ว
ไอ้ตัวจริง
ตัวไหนอ่ะ
ตัวนี้
ตัวขวาตัวทางขวา
เออเนี่ย
โอเคโอเคมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วเฮ้ยไม่ถอยเรา
นี่ไงโดนแดกแน่โดนแดกแน่โดนแดกแน่ เฮ้ย
งั้นเราชิดซ้ายกันเถอะ
มันหายไปไหนแล้วอะ
มันเดินกลับมันเดินกลับ
เดินหรือมันวาร์ปอย่าบอกนะว่ามันมีหลายตัว
เดินเดินมันเดิน
ไปซ้ายไม่ใช่ซ้ายรอดซ้ายรอดตัวนี้รอดตัวนี้รอด
ไม่ใช่มันวิ่งมานะ
อันแน่ เดี๋ยว
วิ่ง <chuckles>
วิ่งเลยวิ่งสับสับตีนแตกไป
<chuckles>
ไป
ไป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 
ไป
ประตูด้วยหาประตูด้วย
ไม่ใช่ข้างหน้ามีอีกนะไม่เอานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ที่ผมโดนมันหักคอแถวนี้แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้เคลียร์ตัวนี้เคลียร์
ไอ้เชี่ยนี่ป่ะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่เคลียร์ไม่เคลียร์
เฮ้ยเหี้ยตรงไหน
ไปละ
ปาก
ตัวที่มันเป็นส่วนใหญ่มันจะยืนแบบยืนยืนเหมือนคนปกติอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
มันจะไม่นอนไม่อะไร
เฮ้ยทำไมมันต้องตกใจด้วยเนี่ย <chuckles>
ข้างหน้ามีบ้านอีกไปไปให้เราไปถึงกันแน่ชิดกูชิดขวา
อุ้ยนั่นไงมีสองตัวมีหลายตัวทุกคน
ไหน ไหน
ขวาชิดขวาตัวขวานอนอยู่
อยู่ไหนกัน
แล้วพี่พี่เจอเหรอ
ทุกคน อยู่ไหนกัน
พี่เจอเหรอ
เจอเจอ
มาเจอตรงไฟมาอยู่ตรงไฟมาอยู่ตรง
อ๋อ
เจอตรงไฟตรงไฟ
ไฟก่อน เอาไปทางไหนไปซ้ายชิดซ้ายไหม
ไอ้อะตัวมัน
ชิดซ้ายดิ
แล้วคือไฟมันมองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ซ้ายก็มี
เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยหุ่นมันเนี่ย
เฮ้ยตัวตัวนี้ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ตัวนี้แต่ตัวตรงกลางนู้นน่ะ
ก็วิ่งเลยสับเลยสับเลยวะล่ะ
อันที่ซ้าย สับปะ
ไปดิไป
เอาปะล่ะ
สับสับสับ
ไปแล้ว
ไปดิ
สับ ใส่เกียร์หมาแล้วครับ
นี่ตรงนี้ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ไป
นี่ไง
วิ่ง
ประตูประตูหนี
สับคันโยกแล้วชนะปะ
นี่เปิดแล้ว
ชนะปะ ชนะปะ
เฉยแม่งพุ่งมาตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ต้องไปต่อ โอ้โห
เอสเคปะ
ไปสับเลยเฮียสับเลย
เดี๋ยว ไป พี่
แม่ง
ทุกตัวมันอาจจะใช่ก็ได้นะตรงเนี้ย ดนตรีแปลกๆว่ะไปแล้ว
โอ้ยรอดแล้วรอดแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงขอพัก
ฮะ
stamina ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยิน
เดี๋ยวแม่งหลอนกว่าเดิมอีก
ได้ยินเสียงกันไหม
เฮ้ย ทุกคน
ได้ยินเสียงเพลงไหม
ได้ยินได้ยิน รอก่อนผมขอ <chuckles> พัก stamina ผมก่อน
แต่มีหน้าพี่เต็มแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเสียงมันดังขึ้นอ่ะ
เต็มแล้วเต็มแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ไอตรงไฟนี่เปล่า
มันบอกให้เราเหมือนให้เราลงอ่ะแต่เราเช็คในบ้านก่อนนะมีอะไรไหม โอเคไม่มีอะไร
ชั้นนี้ชั้นชั้นนี้ไม่น่ามีอะไรนะ
เช็คข้างบนบ้านเช็คบนบ้านเช็คบนบ้าน
ชั้นนี้ไม่น่ามี
โอ้โหพอง
โอเค ขึ้นไปข้างบนอาจจะมีว่ะ
เฮ้ยติด
ทำไมมันชอบทำดนตรีแบบนี้ให้ลุ้นระทึก
เอ้ยทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ชอบให้ลุ้นมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ และเนี่ยแล้วเล่นตอนกลางคืนดึกๆจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
มาลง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 
ห้าทุ่มเที่ยงคืนเล่นเกมนี้
ไม่มีปัญหาหรอกผมอะแต่ ใช่แม่งตุ้งแช่เกินไปจะเล่นกี่โมงก็เหอะ ไอเช็ค
เราต้องไปเช็คว่า
ฉันดูแล้วว่า ฮะ
เราควรเช็ค
เฮ้ย บอกว่า อ่าฉันคิดว่าเรา
ลงมาลงมา
มันมีบันได
สามารถลงไปได้นะ แสดงว่ามันต้องหวีวิ่งหนีขึ้นมาแน่เลยวะ
ขวาร้ายซ้ายดี
ซ้ายซ้ายอัปปีซ้ายอัปปีเชี่ยวดิ
ซ้ายดี
ไม่เชื่อ
เรียบร้อยโดนแน่บอกเลย
ประตูประตู
ดีไปดิ
กูลุยก่อนละ
ตอนเปิดอะระวังนะตอนเปิดอะ
ไปเช็คกุญแจ
โอ้ยเอายัง
ไปวาร์ปวาร์ปประตูวาร์ปเข้ามา
เอาวะเออจบแล้วเว้ย
จบเปล่า
เฮ้ยไม่จบหรอก
แล้วทางขวา
กูอยู่คนเดียว
ไม่วาร์ปอะวาร์ปยังอะ
วาร์ปแล้ว
เอาวาร์ปแล้ววาร์ปแล้ว
โอ้โหเพิ่งมาสัตว์ได้ยินเสียงประตูอยู่คนเดียว
เอ้าแล้วทำไมไม่วาร์ปอะ
เอาแล้วพี่ดิวหายอ่ะมันวาร์ปทีละคนพี่นั่นไงมาแล้ว
นี่มาละ Escape the Hotel
เออ เดี๋ยวพี่นี่คือมันคือ chapter เดียวเหรอ
ออกจากโรงแรม
ใช่
ทำไมมันยาวขนาดนี้อะ
สับเลยไหม
ไปโคตรเหนื่อยเลย chapter เดียววันอ้าย
<laughs> ยืนนิ่งกันหมดเลย
โอ้ช็อกอยู่
อยากเล่นนะพี่ดิวมารับหน่อย
รับอะไรมันต้องเล่นใหม่หมดเอาแล้วใครวะเนี่ยรถเข็นใครแชท
เล่นหมดก็ได
คุยกับใครเนี่ย
้
This is all her doing man
ลดความ
อยู่ไหมแอคเออแอคอาร์คไม่สนใจแล้วไอ้เหี้ยไอ้วอลลิเลททูเดอะเจแปนิส
ผ่านไปกดผ่านผ่านไป
Eventually those target by her fall into madness madness แปลว่าอะไรอ่ะ
You can escape
เหล็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผม
มันบอกว่าคุณคุณออกไป
ไม่ไม่
ขึ้นลิฟต์
ไม่ได้
ทุกคนช่วยด้วย
อะไรไปไหน
ผมขึ้นลิฟต์มาแล้ว
เอ้ยพี่ขึ้นลิฟต์มาแล้วพี่ขึ้นไปตะดิวขึ้นลิฟต์มาต่อมาขึ้นลิฟต์ต่อมา
ขึ้นยังไงอ่ะ
ก็เข้ามาข้างในไงออกมาออกมา
เข้ามาแล้วมันก็ปิดได้เองเหรอ
ออกมานี่มาแล้ววับเฉย
เอาเอาเอาแล้วไม่ออกแล้วลูก
ดิวได้เวลา
<laughs> เสียงเพลงแม่ง
ดิวจะนำแล้วแหละ
ไม่ไม่ไม่ไปพร้อมกันไม่เอาไม่นำ
ตายตายตาย เมื่อกี้ผมนำแล้วแม่งแว่โอ้ยผมสะดุ้งเลยอ่ะ
ไม่อยากออกกลางเกม
วิ่งหนึ่งสองสามไป
ไป
ไปตาหลับตา
โอ้โห
โอ้โห
ทางแย่อีกแล้ว
แล้วตึกอะไรเนี่ยมีต้นไม้อย่างเงี้ยโอ้แล้วห้อง
เฮ้ยทางซ้ายทางซ้ายมีไฟทางซ้ายมีไฟนะ
ผมว่านะ ไปหาแผนที่ไปหาแผนที่ก่อนผมว่ามันมีแผนที่ที่เราวิ่งผ่านมา
มีเหรอ
โอ้มันจะมีได้ไง
นี่อพาร์ตเมนต์นะ
ดูก่อน เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยใครอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยตะกี้ใครอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยเสียงดีด เดี๋ยว
อยู่
เฮ้ย
เสียงดีด
ข้างหน้ามันไปซ้ายอยู่ข้างหน้ามันไปซ้ายพี่เห็นผีใช่มันไปซ้ายงั้นเราไปขวา
ผมว่าผี ตามมันดิตามมัน
นี่ไง
เฮ้ย
ไป
มาแล้ว
ไป
วิ่งมาบอกแล้วบอกแล้วเสียงดนตรีอะบอกแล้ว
มันดีดอะไรเนี่ยลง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 
จริง
มันลงไม่ได้
ลง ไม่ลงลงแล้ว
มันไม่ตาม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 
แล้วมันมันเล่นเลยมันคือเครื่องดนตรีของญี่ปุ่นใช่ปะ
ก็มาดิเวน
ใช่
ใช่ เฮ้ย มันอยู่ทางซ้ายอะ
ขวาขวาเลยสัตว์ขวาเลยขวาเลย
ขวาขวา
Stamina หมด
สับตีแตกแล้วครับ ไปแล้วอยู่ไม่ได้
<chuckles>
อยู่ไม่ได้
ตามทางเลยครับ
อยู่ไม่ได้
Stamina Stamina หมด
กดชิปค้างแล้วครับ
มันเอ้ยมันไม่อยู่แล้วพักกันพักกันก่อนพักกันก่อนเข้าวงเข้าวงเข้าวง
เสียงมันยังตามมาอยู่เลย นั่นไง โอ้โฮ มันวิ่งตามผมมาเลย
วิ่งมาดีวิ่งต่อ
ไม่ มัน
มันมา
วิ่งต่อ
ตามมา
แล้วอุ้ย
รีบ
เข้าลิฟต์สิเข้าลิฟต์เข้าลิฟต์
เออ
ไม่ไม่อย่ามานะ ไม่เอาดิ
เอ้ยอยู่ไหนกันน่ะลงมายังเอ้ย
ไม่เอาดิเอา
เข้าลิฟต์แล้ว
วาร์ปแล้ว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 
ว้าวมาลงมายังนี่มีแผนที่เว้ย
มาแล้ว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 พี่มาแล้วมาแล้ว
แผนที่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 
เราเราคือตรงจุดขาวๆป่ะใช่ป่ะ
ผมลงมาแล้ว
ใช่
เราอยู่ตรงจุดขาวๆวิ่งไปตามทาง
อ้าว ผมออกไม่ได้ อ๋อ ได้แล้ว
แต่โคตรไกลอ่ะ
โอ้โหพี่อะไรวะเนี่ย มันเกมคล้ายๆเกมอะไรวะนึกไม่ออก
มันไปได้ทุกทางนี่
มัน มัน
ใช่
โอ้ ไม่ ไม่ทุกทางนี่หว่า
แล้วเขียวๆคืออะไรอ่ะจุดเขียวๆอ่ะ
พี่ว่าแยกแยกปุ๊บเลี้ยวขวาเลยอ่ะเพราะตรงยาวสุด
เกี่ยว
ขวาแล้วก็ตรงยาวแล้วค่อยตบซ้ายใช่ไหม
ใช่
หลังจากผ่านไป
ผ่านสองซอยแล้วก็ซ้าย
ผ่านไปสองห้อง
ซ้ายเสร็จแล้วก็ซ้ายซ้ายยาวตามทางเลย
ตรง
ตามทางออกขวา
ไป เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรง แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวา
ไม่รู้
เลี้ยว
อะไรวะเนี่ย
พี่แคปรูปไปแล้ว
ขวา โอเค งั้นไป
แคปรูปแล้วก็เปิดดู
เปิดคูไว้ด้วย เปิดคูไว้ด้วย
เออ
ผมว่ามันต้องวิ่งตามเหมือนเดิมแน่เลยว่ะ ชาร์จ Stamina ให้เต็มนะครับทุก
เออว่ะ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดินก่อนก็ได้อย่าเพิ่งวิ่งก็ได้
คนเดินช้าๆ ก่อน
<coughs> โอ้ย กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
สี่ดูเวลากันโอ้ยสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มสี่สิบ ในชีวิตจริงแต่ในเกม มืดยาวๆ
ดิวอย่าลง อย่า เอ๊ย อย่าลืมลงนะคลิปเนี้ย โอ้โฮ
ลงอยู่แล้วเดี๋ยวพี่จะทำให้ครบทุก
ขวาอ่ะขวาเลย
chapter เลย
อื้อหือ
โอ้โฮ
เป็นคนค่อนข้างกลัวนะแต่ก็อยากเล่น ทำไมเงียบกันจัง
เออมันสุดอ่ะ
โคตรอยากเล่น
ทำไมเงียบกันจัง
ไม่รู้ว่าเราคือเราต้องพยายามเดินไปทางขวา
เดี๋ยว พี่ทางตรงแบบนี้ไม่อ๋อไม่ค่อยดีเลย
<laughs>
ไอ้
<laughs> พอพอกดชิปวิ่งเสมออะ
<laughs>
ขวาปะ
พ่อมึง
ไอ้นี่เราอยู่ทางไหนอ่ะเอาหลงแผนที่แม่งหลอก
เหรอ?
มันกลับหัวเปล่า
เออเนาะ ไม่น่าใช่หรอก
แผนที่แม่งหลอก เชื่อผมดิ น่าจะเอาไว้ใช้กับใช้กับที่อื่น
เดี๋ยวเวลาวิ่งอะมองหน้ามองหลังด้วยไม่ใช่อยู่ดีมันตีตีพินตีอะไรของมันอยู่อะ
กลัวไว้อะ
ทำไมข้างหน้ามันมืดขนาดนี้
เฮ้ย <chuckles> ไม่
เดินวนแล้วมั้งเนี่ยนี่มันเดินวนแล้วมั้งเนี่ย
เหมือนเราเดินเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
เดินจงกรมอุ๊ย
เฮ้ย
เชี่ยพ่อมึง <chuckles>
มันจะทางไหนหรือว่ามันแค่แค่เล่น
เอาอีกแล้ว
มันแค่เล่น
แกล้ง มันแกล้ง
คุมสติไว้คุมสติไว้
เดินเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
งั้นเราก็ไม่ต้องทางนี้
อันนี้ทางที่เรามาหรือเปล่าวะงั้นเราไปทางนี้ไหม
เอาไปดิ
เอาสิกูจะเดินจนกว่ามึงจะพอใจอ่ะ
<chuckles>
แป๊บนึงนะ
มันอาจจะปลดล็อกทางใหม่หรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวทางขวา
นั่นไง
ทำไมมีแสงขาวๆแสงขาวๆนั้นมันอะไร
นั่นไง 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 นั่นไง
สุดตีนปะ
กลัวสุดปุ๊บมันจะแบบรอจ้าเอ
สาม สอง หนึ่ง ไป
อาจ้าเอ
ไอ้มาทางที่เรามา
รีบรีบรีบ อ้าว
เอา
เราเดินไปทางไหนวะเดี๋ยวหลงละหลงละ
เอา เอางี้ก่อน
มาเดินเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
ตกลงคืออะไรอ่ะอ๋อตกลงคือเริ่มจากข้างล่างแหละถูกแล้ว
นี่ไง
หรือเปล่าถูกแล้วถูกแล้ว
แต่มันไม่มีสี่เหลี่ยมเลยนะ
ที่เราเดินน่ะนี่ไงเป็นสี่เหลี่ยมวงแรกเลยมั้งใช่ปะ
กำเราก็เดินใช่ไหมตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราเลี้ยวขวาก็ตรงสุด
ตามทางเสร็จแล้วเราไปขวาเดี๋ยวเราต้องจำทางให้แม่นๆอ่ะ
A few moments later.
เนี่ยวัยรุ่น capture
อ่ะ
capture capture
งั้นลุยลุยลุยต่อเลยปะ
โอเคมา ผมจะ
มา
จี พี เอสเคลื่อนที่นำทางเลยสิริ
เปิดที่ไว้แล้ว อ่า ตรงไป สุดใช่ไหม
ตรงไปก่อน
ซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
เราก็ต้องเลี้ยวซ้าย อ่า เลี้ยวซ้าย ใช่ แล้วก็เลี้ยวขวา
<coughs> แล้วก็ขวาอีกรอบ
อ่าเลี้ยวขวา อ่า ขวาอีกรอบ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาน้ำดิ
ไง
ขวาเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วซ้ายแล้วก็ตรงยาวผ่าน
ขวาอีกรอบ ตรงแล้วก็ซ้าย
ไปผ่านสองล็อกล็อกสามเลี้ยวซ้าย
ใช่
ไป
ก็ตรง
เนี่ยมันสั้นอ่ะตรงเนี้ยมันเหมือนหลอกเลยตรงเนี้ย
ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวไหนคือสามล็อกมัน
ไม่มี
นี่ไงหนึ่ง อ้าว
อ้าว
เรียบร้อยแม่งหลอก
งั้นเรางั้นเราตรงไปแล้วเราหาทางขวาไปเดี๋ยว
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาเลยป่ะ
มันหลอก มันหลอก แผนที่หลอก
หรือว่าจุดเขียวๆมันคือจุดหลอกวะ
เออว่ะ
งั้นเราเลี้ยวขวากัน
มันมี mark เขียวบางจุดอ่ะมันน่าจะเป็นจุดหลอกแหละพี่
เราเลี้ยวขวา
เดี๋ยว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 ทุกคนยืนตรงกลางแยกก่อน
ตัดแยกเลยเหรอ
อยู่กับผมก่อนแป๊บนึง อ่า
เออเนี่ยเราเลี้ยวขวาเราตรงไปต่อเลยเอ้ย
นี่ไงตรงแยก
มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าพี่เห็นอยู่
ฮะ
อย่าบอกนะว่ามันรอดีดพินใส่อ่ะ
เห็นไหม ตัวเบลเลอร์เลย
นั่นไง โอ้โหโคตรใหญ่อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนไม่ใช่ตัวเดิมป่ะ
<chuckles>
ใช่ไม่ใช่ตัวเดิมตรงไปตรงไปดิ
ใช่ไหม
มันเหมือนด่านตรงเนี้ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งแบบชั้นชั้นก่อนหน้าเนี้ย พอมาชั้นนี้ก็
มันเลี้ยวไปไหนเลี้ยวซ้ายเหรอ
มันเลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวซ้ายไปเมื่อกี้
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
เลี้ยวซ้าย
มันมาแล้ว
รอก่อนรอก่อนรอ
เมื่อกี้ท่าวิ่งตัวพีอย่างฮาเสียงตัวนี้ไม่ใช่โอ้เชิดเดินสี่ขา
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ตัวอะไรวะ
เดินตามแม่งเอ้ยเดินเดินตามอะไรหรอ
เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว
เดินสี่ขาใส่กระโปรงแล้วเดินสี่ขาลูก
มันไปแล้วไปแล้วมาดิมาดิมามามาตรงเลย
<chuckles>
มันวิ่งมาแล้ว
<chuckles> วิ่งส
ซ้ายนะ
วิ่ง
ติแตก ซ้าย
วิ่งตามอยู่
ซ้ายอีกทีหนึ่งโอเค
ซ้ายเนี่ย
ขวา
ขวา
แล้วก็ขวาอีกทีหนึ่ง โอเค จี พี เอส นำทาง <chuckles>
ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวานะ
แป๊บหนึ่ง ซ้าย
มันมาอยู่แล้วมันจะมาแล้ว
ขวา ไปขวา
ขวาเหรอ
ซ้ายเหรอ ขวาไป
ขวาแล้วก็ซ้าย
ไปเลยไปเลยไปเลยตามอยู่ไม่ต้องห่วง
แล้วซ้าย แล้วก็ขวา
ขวาเนี่ยเหรอ
ขวาสุดเลย เออ นี่ตรงนี้
เฮ้ย
แล้วก็ซ้าย
stamina จะหมดแล้ว
แล้วก็ตรงยาว แล้วผมอะ ตรงยาวแล้วก็ขวา
เอาพี่กายพี่ทางพี่กาย
นี่ไม่ใช่เหรอมันอยู่มันอยู่ฝั่งมันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้ไม่ต้องห่วงมันอยู่มันอยู่ซ้ายเลยมันอยู่กลางกลาง
พี่กาย พี่กายมาทางนี้แล้วพี่กายเลี้ยวขวานะพี่กายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเสร็จทางออกจะอยู่ทางซ้ายรอรอรับพี่กายก่อนเออ
นี่ไงผมเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยรู้ทางเฉย
มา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 
มันคือทางหลอก
very good
มันหลอก มันหลอกช่วง ช่วงแรก
อ๋อ
ช่วงหลังก็ของจริง
เอ้าจบจบ
สุดยอด
chapter แล้วเหรอ
เย้
วู้ฮู้ You manage to escape hotel and the แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นไม่รู้ also you thought หรือว่าคุณคิดว่า
เราไปเล่นอะไรที่มันแบบ
นี่คือ chapter
What the fuck
ฮะ
มึงคิด
ยังไม่จบ
คิดว่ามันจบแล้วเหรอมันยังไม่จบยังไงล่ะไอ้พวกมนุษย์
มันยังไม่จบอย่างนั้นเหรอ
อืม ๆๆ
ผมว่างานนี้น่าจะเป็นการสับพี่
What am I กูอยู่ไหนตรงพี่ว่ายังไม่สับ
อ้าว
เดี๋ยวพี่ว่าเดิน
Where am I Where am I
อยู่ไหนเหรอ
เปิด
แล้วมันกดชิปไม่ได้ใช่หรือเปล่าหรือผม
เฮ้ย The Emperor
The Imperial Page สถานที่
Palace Palace Palace
พาราซีพาราซีอ่านว่าพาราซี
สถานที่ <chuckles> บาลาซี
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันคือ chapter ถัดไปใช่ไหม
Off chapter หนึ่ง
เออเย้วู้ฮู
อีกไม่ได้แล้ว
้
มึงคงไม่หลอกกูใช่ไหมกูห่าง้
จบ chapter แล้วเว ย
ห่างจอนะ
จบแล้วครับผมสำหรับ chapter ที่หนึ่งของ The Mimics ก็มาสี่แต่รอดแค่สามอะไรกันครับเนี่ย End of chapter one แล้วเรายืนทำอะไรกันเนี่ย
อีกคนหนึ่ง เราทำ เราเลิกเล่นแล้ว
ทำไมจอดำอะ
จอไม่ได้ดับหรอกต้อง
ก็พี่
อ๋อ
พี่ยืนพิงกำแพงเหรอ
หันออกมา เดินเข้ามาชิดกำแพงดิ
ฮะโอ้โหได้ยินเสียงกรีดตกใจโอเคจบแล้วประมาณนี้
ออก
very good
ออกออก ออก
ออกเฉย
ไปเล่นคลายเครียด ไปเล่นคลายเครียด
เออไปคลายเครียดดีกว่า
เป็นไรอ่ะไม่รู้
วัยรุ่นเออวัยรุ่น
คลายเครียดใน Roblox นี่แหละ ไป ออกรีบรีบรีบ
วัยรุ่นทำไร
รีบ
Midnight Midnight ไป
Midnight Racing Tokyo
ไปไป
เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้เพิ่งสร้างรหัสใหม่
ไปไปไป
อุ้ยเหี้ยกูเจอตอนไหนเนี่ยนี่แหละ
มาแล้ว
เฮ้ย
โอเคของจริงของจริง
ตัวเบิ่มเลย
ใครตาย
เอ๋
ใครตาย
เอ
ใครตาย
๋
เฮ้ยพี่ข้างล่าง
ไปขวาไปขวา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กินไอ้ไอ้กิน
เรียบร้อย
ตายแล้วเหรอ
แล้วไม่หนีอ่ะเดี๋ยว
แล้ว
เอาหาย
เฮ้
ทีที
ย
ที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 นะ
เอ้า
เฮ้ยทีทีมานี่ทีมานี่ทีมานี่มา
แตกเขาแตกกันแล้วพี่กาย
มา
สวัสดีทีหนาวไหมทีหนาวไหมเอาตะเกียงไหมที
ขวาขวาไว้ ทาง ขวาไว้
เอาตะเกียงไหม